ลีลาเด็ดดวงซะขนาดนี้ แน่นอนว่าผ่านค่ะ เห็นหน้าปุ๊บก็รู้ทันที ผ่านไปเลย ต้องนี่สิ ถึงจะเหมาะกับภารกิจในครั้งนี้ ลูกเรือโจรสลัดอย่างพวกเรา แม้จะอ่อนประสบการณ์ แต่เราพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ ภายใต้การนำของกัปตันผู้ยิ่งใหญ่ ผู้พิชิตปลาไหลยักษ์แห่งทะเลคลั่ง แต่มันก็มีลูกสมุนมากมาย ฉันเองก็อยากจะตกเจ้าปลาไหลได้บ้าง แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร ไม่ว่าจะเอียงองศาไหน ใช้เล่ห์หรือใช้กลก็แล้ว แต่มันก็หลุดรอดไปได้ทุกครั้ง และนั่นได้ทำให้ฉันร้อนรนเป็นอย่างมาก ฉันจึงต้องตั้งสติและฝึกควบคุมลมหายใจให้นิ่งที่สุด การฝึกฝนร่างกายก็สำคัญไม่แพ้กัน ฉันจึงพยายามฝึกฝน ทุกที่ ทุกเวลา รู้จักที่จะรุก และรู้จักที่จะรับ ฝีมือการเกี่ยวตะขอของฉันก้าวหน้าไปมาก ไม่ว่าจะโดนขัดขวางอย่างไร ก็ไม่อาจทำให้ฉันถอดใจไปได้ ฉันยังคงมุ่งมั่นที่จะฝึกฝน ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ฉันเชื่อว่าความพยายามไม่เคยทรยศใคร ครั้งนี้ฉันได้เจอเจ้าปลาไหลอีกครั้ง และฉันก็ใช้ฮุกเกี่ยวมันได้สำเร็จ เจ้าปลาไหลก็หมดท่าลงไปในที่สุด จบค่ะ